ยังไม่ยอม ครับ ขอบคุณครับ แรงดี บึกแว้น บึกแว้น <laughs> ขอบคุณครับ อ้าวดีครับนานาวันนี้ก็มา อ่า เห็นถามมาหลายคนว่าแบบผมใช้อะไรถ่ายนะ ไอคลิปตกปลาผมเนี่ย ก็ นี่เลย ใช้ GoPro แปดอ่าจะมารีวิวให้ดู แต่ว่า ไม่ได้อะไรกับใครนะ ก็คือใช้แล้วมันดี คือผมเคยใช้กล้อง Action Camera แบบ ทั่วไปที่มันเขียนว่า โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ผมเห็นผมก็ลองซื้อมาแต่ไอ้พวกนั้นน่ะ ก็มันก็อีกอีกเรื่องหนึ่งนะ คุณภาพอะไรเงี้ย มันขึ้น โฟร์ เค จริง แต่ภาพมันไม่ได้ โฟร์ เค เนาะ ก็ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นนี่นะ แต่ผมซื้อตอน เป็นไอ้นี่ซื้อมามือหนึ่งเลย ตอนซื้อมามันจะมีแพ็กเกจของผมมันจะมีแถมนี้มาด้วย สองอัน คือซื้อมาเนี้ย ก็จะเป็นกล้องตัวหนึ่ง แล้วก็มีที่ใส่ เนี่ยที่แปะหมวกกันน็อกอะไรของเขาเนี่ย แต่ผมไม่ได้ใส่แบบขับ มอไซค์ไง แล้วก็มีแบตให้ก้อนหนึ่ง มีแค่นั้นเลย ก็ ส่วนตัวนี้ ซื้อมาก็จะมี อ่าแท่นชาร์จแล้วกัน เขาเรียกแท่นชาร์จมั้ง ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แล้วก็มีแบตให้ ก้อนหนึ่ง เท่ากับว่าผมก็จะมีแบตสองก้อน ถูกไหม แล้วก็จะมีสายชาร์จให้ สายชาร์จเขียนว่า GoPro นะ ถ้ามันแบบ เป็นของมันของแท้มันจะเขียนว่า GoPro ก็ไปซื้อ กล่องมา เพิ่ม จำไม่ได้ละเท่าไหร่ สั่งมาจาก Shopee แหละ กล่อง ก็เวลาไปตกก็จะเอากล่องไป ใส่ ไม้ ใส่กล้อง ใส่แบตไป แล้วก็จะเป็น ที่ของคอแบบนี้ เวลาคล้องเนี่ย มันก็จะอยู่ ตรงนี้ โอเคไหม GoPro ตัวเนี้ย เวลาผมใส่ใส่อันเนี้ย คือใส่ถือ เวลาไปกางเต็นท์ ก็ถ่าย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 พลิกไปพลิกมา สามารถถ่าย time lapse ได้ time lapse ที่เขาเรียก time time lapse time warp ที่ภาพจะกอเร็วๆอ่ะ แล้วเราก็มาตัดให้มันเร็วกว่าเดิมอีก อ่ะ ก็ตั้งไว้แล้วก็ถ่าย ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ก็คือนี่ เป็นตัวนี้ที่ผมบอกของคอน่ะ ก็จะใส่ตัว GoPro แปดมันจะมีขาตรงนี้นะ นี่ มีขาตรงนี้ กันน้ำนะตัวนี้จุ่มน้ำได้เลย แต่ว่าจุ่มบ่อยๆไม่ดี แบตบวม ของผมเริ่มบวมแล้ว สองก้อน จุ่มบ่อยมันร้อนแล้วก็จุ่ม นี่ ล็อก ตัวล็อก เขามีตัวนี้ให้นะ ซื้อตัวนี้ ใส่ได้เลย ถ่ายได้เลย นี่ ลักษณะเป็นอย่างนี้ ถ้าเวลาเราใส่ ถ้าเราใส่ตรงๆเนี้ย กล้องมุมมันจะเหิน เวลาเราเล่นคันน่ะ มันจะไม่เห็นรอบ เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับ ปรับให้กล้องมันขนานกับหน้าอก แบบนี้ครับ นี่ จะเห็นคันเบ็ดเวลาเราเยอะอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เวลาถ่าย ตัว GoPro แปด เนี่ย คนอื่นน่าจะทำรีวิวไปเยอะแล้ว เพราะตอนนี้มันมี GoPro สิบเอ็ด แล้ว นี่ ทัชสกรีนนะ นี่ ปรับได้ เลือกเอา แต่ผมถ่ายเป็นแบบ Full เอช ดี Full เอช ดี หกสิบ frame rate นี่ เห็นไหม ผมจะถ่ายแค่นี้ มันปรับได้ สองจุดเจ็ด เค แล้วก็ โฟร์ เค นะ แบบนี้ กล้องมันสามารถกลับหัว ถ้าเรากลับปุ๊บ ถ่ายอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะ กล้องก็จะกลับหัวทันที ไม่ต้องไปกลับหัวไฟล์ภาพ กลับไปกลับมา นี่ ข้อดีของมัน ซื้อแล้วจบนะครับ ผมว่าจบเลย GoPro แปด เนี่ย แค่นี้เอง ความสามารถพิเศษของมันอีกข้อหนึ่งก็คือส่งบลูทูธ แต่ตัวอื่นก็น่าจะส่งได้แหละ โหลดแอปเข้าโทรศัพท์ส่งบลูทูธ แล้วก็โหลดจาก โหลดจากกล้องเข้าโทรศัพท์เราได้เลย สามารถตัดในโทรศัพท์ได้นะครับ ก็โอเคนะ ภาพชัดดี ส่วนอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ผมมีสองอัน แต่อีกอันนึงไม่ใช่กล้อง อีกอันนึงเป็นไม้กันสั่นของโทรศัพท์ อ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู อ่ะ อีกอันนึงที่ผมใช้ถ่ายบ่อยๆเลยก็เป็นนี่ ตัวไม้เป็น iPhone นี่แหละ คือ iPhone อ่ะ เวลาถ่ายวิดีโออ่ะ มันเลือกได้นะ แบบว่า เนี่ยตรงนี้เห็นไหม Full เอช ดี โฟร์ เค หกสิบ เฟรม เนี่ยมันเลือกได้หมดเลย ผมก็ใช้กล้องโทรศัพท์นี่แหละ ถ่าย แต่บางครั้งแบบถ่ายอีกมุมนึง มุมมองบุคคลที่หนึ่ง ก็คือเมื่อกี้เนี้ยที่เราใช้ไป แต่ถ้าแบบเราจะถ่ายแบบตอนเราเย่อระยะไกลก็เป็นตัวนี้ Zhiyun Smooth คิว สาม แต่ตอนนี้มันก็มีผมใช้มาปีกว่าแล้ว มันก็มี คิว สี่ แล้วมั้ง เป็นตัวใหม่ นี่เปิดมามันก็จะเป็นรับประกันสองปี ก็ปกติครับ มีสายชาร์จให้ service card นู่นนี่นั่น แล้วก็ไม้ตัวเนี้ยมันจะมีเขาจะมีให้ดาวน์โหลดแอปด้วยนะ แบบว่าเนี่ย ดาวน์โหลดแอป มันก็จะมีลูกเล่นของเขาว่า อันนี้ก็ตั้งให้โทรศัพท์ถ่ายเป็น timelapse ได้เหมือนกัน แบบว่าสมมติพระอาทิตย์มันจะขึ้นฝั่งนู้น และให้ตัวไม้เนี่ยมันหันตาม มันก็จะไปของมันถ้าเราตั้งไว้ ส่วนจอยติ๊ก ตรงนี้ก็เป็นเรียกจอยติ๊กแบบนู้นนะ ข้างหลังจะมีปุ่มกด นี่ ปุ่มเปิดอยู่ข้างหลัง กดสามครั้งจะเป็นแนวนอน นี่หนึ่งสองสามกดปุ๊บ อ่ะ โทรศัพท์เป็นแนวนอน กดอีกสามครั้งจะเป็นแนวตั้ง อ่ะ ส่วนรีวิวอะไรพวกนี้ผมอยากให้ไปดูแบบ ไปดูช่องที่เขาแบบรีวิวจริงๆจังๆนะ อันนี้ผมแค่แบบว่าเอามาให้ดูเฉยๆหนึ่งสองสามนี่ อ่ะ ประมาณนี้ ก็ตรงนี้สามารถเลือกเลื่อนได้นี่ไหมแพนได้ขึ้นลง แพนซ้าย แพนขวา หรือว่าตั้งไว้แล้วเราก็ถ่ายก็ได้ แล้วก็โหมด ผมไม่ลงลึกนะครับ ผมมาแค่บอกว่าผมใช้ตัวไหนถ่าย มีโหมด point of view อะไรพวกเนี้ย ถือเนี่ยมันจะกันสั่น เนี่ยมันจะกันสั่น กดสองครั้งมันจะ set balance ใหม่ หนึ่ง สอง จะ set balance เราถ่ายเนี่ยปึ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่สั่น ภาพมันจะไม่สั่น เวลาให้ให้แบบให้เพื่อนถือให้แฟนถืออะไรเงี้ย เดินตามอะไรเงี้ย มันก็จะไม่สั่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ดีอย่างข้างบนมีแฟลชกดค้างนี่ นี่ถ่ายตอนกลางคืน แต่ถ้ามันมืดมากๆมันก็ไม่เห็นหรอกนี่ นี่สองอย่างผมใช้แค่นี้เลย ถ่ายที่ถ่ายตกปลากลางเต็นท์แค่นี้จริงๆ แต่เนี้ยของ GoPro คนมีสองอันนะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อของแพง ผมซื้อที่มันแบบใน Shopee อ่ะร้อยแปดสิบเก้าสิบประมาณเนี้ย มันหักง่าย เตรียมไว้สองอัน แค่นี้เลย ก็นานาคนไหนที่อยากลองทำช่องทำอะไรดูก็ลองลองดูได้ครับ ผมว่าไม่ได้ยากเลย แค่แบบทำเราชอบเราก็ทำไปเรื่อยๆ ว่างก็ตัดไม่ว่างไม่ตัด ก็เท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วย บ๊ายบาย